คุณลุงท่านนี้ออกตัวมาว่าผมก็เป็นคนที่ ตาสีตาสาคนหนึ่งแล้วกันอย่าพูดเรื่องว่าเราไม่มีอะไรไม่เกี่ยวหรอกค่ะคุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่สิ่งนี้เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นต้นคุณจะเป็นใครก็ตามคุณเสมอภาคนะคะเวลาครูดาหรือว่าแอดมินครูดารับสายเนี่ยทุกคนมีคุณค่าเท่ากันไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรใดๆทั้งนั้นเนาะทีนี้คุณลุงเล่าว่าญาติของคุณลุงเนี่ยขับรถเอ่อที่ถีบมอเตอร์ไซค์ปั่นปั่น ไม่ใช่ปั่นมอเตอร์ไซค์ <laughs> ปั่นจักรยาน แล้วก็ไปโดนมอเตอร์ไซค์ซึ่งเขาไม่ใช่เจ้าของแต่ตอนแรกก็ยังไม่ได้ตุย
จ้างนายจ้าง
อืม
มอไซค์ไปนายจ้างกัน
ตอนแรกยังไม่ตุยนะคะก็พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่สิบวันแล้วก็ตุยทีหลังนะขั้นตอนแรกจริงๆตั้งแต่เกิดเหตุกันครั้งแรกตั้งแต่ตอนแรกเลยญาติหรืออะไรก็ตามต้องรีบไปลงบันทึกประจำวันอันนี้ถ้าเป็นคุณดาคุณดาจะถามเลยว่าตอนนี้ตำรวจรู้เรื่องหรือยัง ตำรวจรู้เรื่องแล้วนะตำรวจชี้แล้วตำรวจลงบันทึกประจำวันหาหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะโอเค อ่าตำรวจชี้ว่ามอเตอร์ไซค์ฝั่งนั้นผิดทีนี้ ฝั่งนั้นฝั่งเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ฝั่งนายจ้างยังไม่ได้ให้พรบมาใช้เพราะตอนนี้เขาเอ่อเขาไม่ได้ใช้สิทธิ์อะไรเลยเนาะรักษาพยาบาลไปสิบวันแล้วตุยทีนี้มันมันมีค่าใช้จ่ายแหละ เขาจะเอาเอ่อเขาเรียกว่าเอาศพออกมาก็ไม่ได้มันมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะคะหนึ่งค่ารักษาพยาบาลก็ต้องจ่ายสองนะคะในส่วนของเขาเรียกค่าชันสูตรค่าอะไรต่างๆที่ทางโรงพยาบาลเขาจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่ะในเบื้องหนึ่งรถจักรยานอ่ะมันไม่มีพรบอยู่แล้วถูกไหมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจริงๆตำรวจชี้แล้วถ้าตำรวจชี้แล้วแล้วอีกคนขับรับผิดพรบของฝั่งคู่กรณีสามารถใช้ได้ทันที สามารถจ่ายได้ทันที ห้าแสน เข้าใจที่พูดไหมคะ ห้าแสนแต่ถ้าระหว่างนี้เขายังยื้อเขายังไม่ยอมหรือว่าเอ่อทางฝั่งอะไรใดๆแล้วแล้วเราจำเป็นจะต้องเอาเอาพูดง่ายๆเอาเอาผู้ตุยออกมาจากโรงพยาบาลแล้วให้คุณลุงนะคะหรือญาติเนี่ยไปที่นี่เลยค่ะ ไปที่กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถซึ่งเขาจัดตั้งขึ้นมามันตั้งอยู่ในกคปภนั่นแหละ search ไปเลยว่ากองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถประจำจังหวัดที่เราอยู่หรือถ้า search ไม่เจอ search ว่าคปภประจำจังหวัดนั้นก็ได้และกองทุนทดแทนมันอยู่ในนั้นละค่ะ เขาจัดตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยจากรถ แล้วไปที่กองทุนทดแทนเอาใบที่บันทึกประจำวันเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เราแจ้งอะไรไปทุกอย่างไปยื่นเขาเขาจะให้ในส่วนของค่าปลงศพมาก่อน สามหมื่นห้าพัน อันนี้เขารู้ชัวร์ๆว่ามันมีมันมีเขาเรียกมันมีเจ้าภาพแน่ๆเพราะเดี๋ยวอีมอเตอร์ไซค์นี่แหละ คันนั้นแหละมีเจ้าภาพแน่ๆเขารู้แน่ๆกองทุนทดแทนจะเป็นคนสำรองจ่ายมาให้ก่อนให้กับผู้ประสบภัยก่อนค่าปลงศพ สามหมื่นห้าพัน รวมถึงค่ารักษาพยาบาลสิบวันนั้นน่ะกี่บาทสองอย่างนี้รวมกันไม่เกิน หกหมื่นห้าพัน เขาจะสำรองจ่ายมาให้ก่อนคำว่าสำรองจ่ายเข้าใจใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นเขาจะไปเรียกเก็บเมื่อทุกอย่างมันลงตัวยังไงอีตาฝั่งนั้นมันก็ต้องแบบเพราะยังไงมันเป็นคดีอาญาเพราะมันมีคนตุย ถ้ายิ่งเจ้าของรถยิ่งยื้อยิ่งเราสามารถฟ้องกับบริษัทที่เป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์นั้นได้อีก ฟ้องเจ้าของรถได้ ฟ้องคนขับได้ แล้วมอเตอร์ไซค์เขาไม่น่าจะมีประกันนะอะอ่ะจริง ๆ มันจะมีพรบอยู่แล้วถูกไหมอืมและจริงๆอ่ะพรบเมื่อคุณไม่รู้ว่าคนขับอ่ะเซ็นรับผิดหรือยังถ้าเซ็นรับผิดแล้วจริงๆพรบต้องจ่ายเลยทันทีห้าแสนแต่ถ้าไม่ยอมจ่ายอย่างที่บอกค่ะกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถสำรองจ่ายให้ก่อน เพราะมีเจ้าภาพอยู่แล้ว ทีนี้พอพรบพอพรบมาชดใช้ปุ๊บอีห้าแสนนั้นก็จะหักกับส่วนที่เราเอาออกไปแล้ว ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจ แล้วหลังจากนั้นเราไปฟ้องเอากับคนขับ และสามารถฟ้องแพ่งแยกได้เลย ถ้าบอกว่าเป็นตาสีตาสาไม่มีตังค์มันมีทนายอาสาอยู่ที่ศาล มันเป็นอาญาอยู่แล้วค่ะ คุณจะฟ้องแบบอาญาควบแพ่ง หรือจะฟ้องแยกแพ่ง แนะนำเคสนี้นะคะ ฟ้องได้เลยให้ให้ทนายอาสาเขาดำเนินการให้ได้ ไม่ยากเคสเนี้ย ถูกต้องค่ะ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจค่ะจำไว้นะคะ ถ้าเราเกิดเหตุแบบนี้ แล้วแบบไม่มีเงินจะไปสำรองสำรองจ่ายกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถ แต่จะไปตรงนั้นได้เนี่ยต้องมีที่มาที่ไปนะคะ ต้องมีใบบันทึกประจำวันเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บอกเขาได้นะคะ อันนี้เขารู้อยู่แล้วว่ามันมีอีตาเจ้าภาพเนี่ยแหละอีตาอีตามอเตอร์ไซค์เนี่ยอ่าไม่ว่าจะเป็นพวกชนแล้วหนีอย่างเงี้ย หรือว่าพวกที่แบบไม่หนีนี่แหละแต่ไม่ยอมรับผิดยังไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยเขารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าภาพอีอีตัวเนี้ยมันอยู่ตรงนี้แน่นอนเขาจะสำรองจ่ายให้เราก่อนแน่ๆ อย่างน้อยเราได้ญาติจะได้ดำเนินการก่อน จะได้เอาเอ่อเอาร่างออกจากโรงพยาบาลก่อนไปทำพิธีไปทำอะไร ยังมีเงินในการที่จะดำเนินการก่อน โอเคนะ เคลียร์นะ อืมเคสนี้ดี เพราะว่าคนน่าจะประสบเหตุแบบนี้เยอะอยู่เหมือนกันแล้วไม่รู้จะทำยังไง กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถจำไว้ search ประจำเลยคุณอยู่จังหวัดอะไรว่ากองทุนทดแทนผู้ประจผู้ประสบภัยจากรถประจำจังหวัดที่คุณอยู่นั่นแหละ search เลย มันมีเกือบทุกที่